เอาไปรัก
พุ่นเอิ้นกับบ่ฟังบ่อยู่เด้อพุ่นไปป่นเสบียงอีกแล้ว
เสมิ่งกินนมใกล้ๆครับ <laughs> แอบดู อีเสียงคางด้วย โอ้ย อันนี้ก็ออก อากินนิ่น อย่าไปละด้วย
อุ้ยพุ่น สวัสดีค่ะตอนนี้มิ่งป้น เสบียงแล้วนะคะนี่
ไป
โอ้โอ้โอ้ยังบ่ยังบ่ท่านได้ให้กินเดี๋ยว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 ล่างอยู่ล่างอยู่
ยังไม่ล้างเลย
เอาเอาแม่นหยังน้อบัดทีนี้คุ้มกันอยู่บัดนี้ ไปไปไป
ครับก่อน รอก่อนไม่รอไม่รอเลยไม่รอเลยเดี๋ยวเย็น
<laughs> มันรอบ่รออยู่นี่
มาพี่ดาวป้าป้าป้า
บ่กินก็ได้เด้
มาพี่ดาวมาเร็ว เห็นไหม
ปุ่น
มาพี่ดาวมา มาพี่ดาว
โอ้โอ้
มาพี่ดาว เอา ครับก่อน ครับ
กินบ่นี่
ครับก่อนเนาะ มามามา
บ่เล่นดอกลูกบ่เล่นดอก
น้ำมันออก ไป กินแล้วน้ำเยอะเรียน เรากินเยอะแล้ว อุ้ย
ไปไปเอานมเม็ดล่อออกไปไหม มีบ่นั่น ฮะ อันนี้อ่ะ
เอาเอาเอาครับก่อน
เอาเอานี่นี่นี่ นี่นี่
ครับรอก่อน ครับก่อน ครับก่อน
จะเอาตายางไปยังหลับไปบ้านเต็นไว้ตายางน้องดาวอ่อนดาวที่ดาวเต็น
ไป
อยู่บ้านมันสั่นสายยางเอาไปต่อกันเงาๆก่อน
ไป เอาแม่ลงไปเอาแม่ไป
แต่บริยกก็ต่อ
ไป
โอ้
เฮ้ยอยากจะมาปลดเสบียงมา
เอา พ่อค้ามะพร้าวมาจากไหนนี่ <laughs> พากันไปเอาบักข้าวมาตั้งแต่ทางใด ว้า
วันมันรักมันรักมันปลดเสบียงเลยนี่
มิ่ง โอ้ยพี่ดาวถ่ายทอดวิชาให้ใช่ไหมนี่
ครับก่อน ครับหล่อๆเบิ้ง
มาเล่นดินทรายอีกแล้ว
ครับหล่อเบิ้ง
เล่นดินทรายพี่เดือนอีกแล้วค่ะ
จ้า นี่แหม่กินนมนี่แหม่ เอา ไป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  รอ รอดิรออืดพวกเขาสองขาสองขา สองขาเลยสองขาดิน้ำ สองขา พวกเขาสองขา สองขาเลยตามตามเออครับครับตาม จำจำจำ เอา สองขาคุกเข่า คุกเข่า เอาน้ำน้ำ
เขาห่มลูกเขาห่มไป
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เขาล่มหน่อยโอ้ยอีแม่สีดำแล้วนี่ฮ้อนแดด ไปลูกไปไป
เร็ว เอา บ่ บ่เอาบ่บ่กินกันแล้ว
เล่นทรายกองใหญ่พี่เดือนแล้วนี่ บ่ยอมไปเลย อะไรยังม่วนอยู่ครับพ่อ
มานี่มาพี่นี่
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวต้องตามมัน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืม
นี่มาแล้ว
ถอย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 
เล่นอยู่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่เจ้ามาพี่ มาพี่ นี่ มาเร็ว จะบ่ต้องบิด
เอาใส่เวทมนต์นมเม็ดเร็วคาถานมเม็ดเรียกมิ่งเร็วๆ
กินกับมา
ไป
เร็ว
โอ้ มาสะกองทรายพี่เดือน อันนี้เบิดแล้วไป กำลังมวนครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เด้อพี่น้องสิรอมิ่งไปได้บ่มาเด้อมาเด้อ อุ้ยอุ้ยได้ผลได้ผลมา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 
มานี่นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่ เฮ็ดปาก
พุ่น
ทรายเข้าปากทรายเข้าปาก เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกะสิมีวิชาเสกทรายใส่ตัวนี้
ทำอะไร เฮ็ดหยัง
ขุดหาอีปูครับ
เอาบ่ดิ บ่ สนใจกินมั้ มากินเอาถิ่มนะ กินมั้
บอบอพลาดเลยคร
รอรอกันรอรอรอมาให้กินรอรอั
บ
รอรอนี่
มิ่งจะไม่พลาดครับ
รอรอนี่ เอารอเอา
พุ่นน่ะ
อีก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  อีกนิ่งนิ่งสามวินาที สามวินาทีสามวิปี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  สามแล้วครับ
แล้วก็ตดแตกบูดพร้อมเนาะมิ่งเนาะ
เอา หันพวกหันหันตูดใส่กล้องก่อนให้ เอฟ ซี ได้ตีตูดมิ่งก่อนนี่มา มาเอาครับก่อน โอ้ยเดี๋ยวตูด
ตดอีหลี
ครับก่อนแล้วรอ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 เป็นแล้วรอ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 ไม่เอาไม่เอา
ตีดากให้แน่นี่ เป็นตาตีแท้ดากม่นๆนี่
จบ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 
ตีดากเบิ้ง
เอาไปรักอาหารเพื่อนเที่ยว
พุ่น เอิ้นกับบ่ฟังบ่อยู่เด้อพุ่นไปป่นเสบียงอีกแล้ว
นี่ ไป
ติดใจ พุ่น ติดใจแต่ง มามาลูกมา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 เด้อมาเด้อมาเด้อเอออู้ ไปเขาไปหาพี่ดาวเบิ้งสันไป มารอรอแหละๆอีหยังอยู่นี่มาพี่มาเร็ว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  มาพี่รอมาพี่รอมาพี่
ไม่อยู่มั้ย มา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 ไม่เอา เนี่ยเอา ลุง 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 ลุงครับตัว เอาหนึ่งไม่เอา
ภาษาเด็กหน่อยเนาะ
มา
โอ้ผุ่น
มา เออ มาพี่ครับ ครับ ผมอยากให้จับหัว เนี่ยไปอีกแล้ว
ตอนนี้ ควรบริเวณบ้านไปทั่วล่ะ
มามามา มา
บ้านพี่ดาวก็เหมือนบ้านมิ่งครับเพิ่นว่า
พี่มามามา
โอ้
เร็ว พี่
หยุดหยุดหยุด
เห็นพี่
ไปพุ่นเลย ไป ไป
คงไม่ไปไม่ได้
เอาลูกบอลพุ่นแม่พุ่นแม่
ไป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 
มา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 
มาแม่ไปมา อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง มา มา
ถอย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 มามามาเร็วเร็วเร็ว ฮึ
ไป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  เอาไปเลยบ่ เอาไปเลยสิ
มีปัญญาขับรถเพิ่นมาดอก หิวนมแล้ว แม่ก็เอิ้นตั้งหลายเทื่อลูกก็บ่มากินเนาะ
เดี๋ยวไปเอากระเป๋า เอาเอา เอา ดูเสมิ่งกินนมใกล้ๆครับ <laughs> แอบดู อีเสียงคางด้วย โอ้ย อันนี้ก็ออก อะกินนี่ กินเข้าไปอันนี้ก็ออก กินเข้าไปอันนี้ก็ออกเอ้ย แชบแชบ อะแชบแชบแชบ เนี่ยแอบเบิ่งผมนะพ่อเนี่ยฮะ จักบาทจักบ่คนกำลังกินนมมาหยอกมาหยังแท้ ให้กินนมก่อนมาได้บ่ฮะอาจจะบ่ฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ มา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  นมเร็วนมเร็ว ไปใส่เลย อุ้ยนี่แม่ หิวน้ำบ่ น้ำเพิ่นก็พุงแห้งเลย เห็นเป็นสายมันนี่
เป็นสายใด
นี่นี่นี่ นี่มันคนละสายหรือมันไม่มีน้ำ
มามา เขาบอกปิดกล่องปิดกล่องเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ หำแหล่ครับหำแหล่ <laughs> หำแหล่มิ่งมงคล ไม่หางดีคุณนายหางดีแล้วก็เปิดน้ำเปิดน้ำเย็น เบาๆเออเออดีเยอะหน่อยอีกหน่อย แล้วก็ ชาวช้างทุกช่องนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ